สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้น็อตพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดฉะเชิงเทรามางานสำคัญที่ถือว่า 1 ปีจัดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนี่คืองานนมัสการหลวงพ่อโสธรและก็เป็นงานประจำปีของจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยครับเอาเป็นว่าวันนี้ทั้งวันอยู่กับน็อตที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
สำหรับงานนมัสการหลวงพ่อโสธรถือเป็นงานประจำปีของจังหวัดฉะเชิงเทราประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นรวมทั้งส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยครับ
สำหรับปีนี้เลยจัดให้มีกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่นะคะกว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะปีนี้นะผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะท่านได้ให้เกียรตินะคะธนาคารกรุงไทยมาเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย
อ๋อ ครับ
โดยปีนี้ค่ะเราได้จัดริ้วขบวนนะคะวายุภักษ์ปักษาเทพเทวานฤมิตนะคะ
ครับผม
นำขบวนโดยนักแสดงชื่อดังค่ะคุณแต้ว
โอ
ณฐพ้รเตมิรักษ์
แต้วมาด้วยเหรอครับเนี่ย่ว้ายตายแล้ว
ใช จะมีการรำถวายเพื่อเป็นพุทธบูชาด้วยนะคะช่วงเย็นนะคะเป็นงานนมัสการประจำปี
ครับผม โอ้ย
12 วัน 12 คืนนะคะก็จะมีกิจกรรมของหน่วยงานราชการต่างๆที่สำคัญคือบูธของธนาคารกรุงไทยปีนี้เราพาน้องวายุมานะคะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะคะโดยเฉพาะโครงการที่ธนาคารกรุงไทยให้การสนับสนุนกับทางภาครัฐนะคะโครงการคนละครึ่งเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ตามนโยบายของภาครัฐด้วย
ครับผม ครับ ครับ นี้เนี่ยท่านผู้ว่ากำลังเอาแบบสายสิญจน์นะครับของหลวงพ่อโสธรเนี่ยมาแจกอยู่แต่ คนเยอะมากครับคุณผู้ชมครับ ฉันได้มาแล้ว นี่มาแล้วมาแล้ว นี่ เป็นไงบายบายกล้องด้วย ขบวนเหรอหรือแต้ว สวยพอกันนี่และนี่คืออีกหนึ่งความยิ่งใหญ่อลังการของงานแห่หลวงพ่อโสธรประจำปีนั่นเองครับอย่างที่บอกไป1ปีมีแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นต้องจัดยิ่งใหญ่แบบนี้แหละครับ มาโอ้ยแอร์เย็นสวัสดีครับพี่ดำโหผมเที่ยวมาทั้งวันเลยอ่ะมีอะไรแบบสดชื่นสดชื่นให้ผมดื่มหน่อยไหมครับ
อ๋อครับได้ครับพี่ครับเดี๋ยวมีเมนูให้ดูก่อนนะครับพี่ครับ
ครับ
ครับถ้าเป็นกาแฟเนี่ยครับจะเป็น dirty นะครับเป็นที่เด็ดของทางร้านเลยครับผม
ครับ ผมขอเป็นแบบ
อ่า
น้ำสดชื่นนะพี่
ขอแนะนำเป็นอันนี้ครับอิตาเลียนโซดาเลยนะครับเป็นเสาวรสก็มีนะครับเป็นสตรอเบอรี่ก็มีนะครับ
ครับผม
ลิ้นจี่ก็มีนะครับ
มีทุเรียนไหมพี่
ครับทุเรียนต้องไประยองครับผม
ครับผมนี่
ครับ
จะได้มือเย็นใช่ไหมโอ้โห เอางั้นผมเอาสตรอเบอรี่โซดานี่แหละครับพี่
ได้ครับ เอาสตอใช่ไหมพี่
เป็นไงพี่เมื่อเช้ามีขบวนแห่ขายดีเลย
โอ้ขายดีครับพี่ขายดีมากเลยครับตั้งแต่มีขบวนแห่เข้ามานี่ก็โหมีงานวันหลวงพ่อนี่คนเข้ามาที่ร้านนี่เยอะมากเลยครับผมแล้ว
อยากให้แห่ทุกวันอ่ะ
ใช่ครับถ้ามีแห่ทุกวันจะดีมากเลยครับพี่
<laughs>
ครับเพราะว่าทางร้านก็เข้าร่วมกับโครงการแคมเปญเขาด้วยครับคนละครึ่งนะครับ
อ๋อเหรอฮะเป็นยังไงครับพี่
ครับ อ๋อแอปเป๋าตังค์นะครับเป็นแอปจากทางรัฐนะครับช่วย 50% นะครับแอปนี้ครับถ้าเกิดพี่มาทานอาหารที่ร้านก็พี่มีแอปนี้ก็พี่ก็จะมีส่วนลดให้อีกครับเพราะทางร้านก็ช่วยออกให้ครับ
ครับผม โอ้ยจริงเหรอโอ้โหดีมากเลยก็งั้นเอาเริ่มที่น้ำก่อนละกัน
ครับผม ได้ครับพี่รับเป็นน้ำอะไรดีครับ
อ้าวพี่ถามผมไปแล้วสตรอเบอรี่โซดาพี่อย่าตื่นเต้นดิ
เอาเหรอ
ยอดเยี่ยมครับผมยังไงร้านนี้ฝากไปด้วยแล้วกันครับคุณผู้ชมครับมีครบทุกอย่างเลยใครที่แวะมาที่หลวงพ่อโสธรนะครับหลังจากนั้นไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนแวะทานอาหารแวะทานเครื่องดื่มที่นี่ได้เลยครับ